ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้าน Cockington หมู่บ้านหลังคามุงจากค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้แม่ซิมพาเพื่อนๆมาเที่ยวหมู่บ้าน Cockington นะคะ เป็นหมู่บ้านใน Torquay ที่นี่มีหมู่บ้านเป็นหลังคาที่แบบโบราณนะคะ เขาสร้างเมื่อประมาณ 500 กว่าปีที่แล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ซิมพาไปชมเลยนะคะ นี่ไง เริ่มต้นกันเลยนะคะ ทางเข้าสวนสาธารณะค่ะ เริ่มต้นด้วยป้ายไอศครีมตั้งไว้รอลูกค้าเลย และนี่ก็คือศูนย์ประชาสัมพันธ์ของสวนค่ะ ป้ายยินดีต้อนรับของสวนนะคะ พร้อมบอกจุดสำคัญจุดเที่ยวจุดชมอะไรต่างๆในสวนแห่งนี้ แล้วก็บอกด้วยว่าสวนแห่งนี้มีพื้นที่ประมาณ1,000 กว่าไร่ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยแผนที่นะคะ จะไปทางไหนก่อนก็แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนค่ะ ซึ่งในสวนนี้ก็มีหลายอย่างนะคะ มีกังหันน้ำเก่าแก่ มีหอศิลปะให้ชม มีร้านขายของที่ระลึก แล้วก็มีกระท่อมหลังคามุงจากค่ะ และนี่คือกังหันน้ำค่ะ บ้านเก่าแก่หลังนี้แต่ก่อนเคยเป็นโรงสีนะคะ มีเครื่องจักรปั่นข้าวสาลีให้หมู่บ้าน เป็นอาหารให้หมู่บ้านได้กินสมัยเก่าก่อนค่ะ เครื่องจักรนี้อายุก็ประมาณ 200 กว่าปีมาแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ทำงานเป็นโรงสีเหมือนเดิมแล้วค่ะ เอาไว้โชว์เฉยๆค่ะ ให้นักท่องเที่ยวมาชมกันนะคะ และนี่คือทางเข้าสวนกุหลาบค่ะ ก่อนโควิดนี้นะคะ มีกุหลาบในสวนนี้สีสันมากมายหลายชนิดค่ะ หอมตลบอบอวนค่ะ แต่เสียดายปีนี้ด้วยความที่ว่าเขาปิดไปปีหนึ่ง ก็เลยไม่มีกุหลาบให้ชมเยอะนักค่ะ นั่นคือตึก The Manor House นะคะ เป็นตึกที่นิยมมากสำหรับการจัดงาน เช่นงานแต่งงาน งานวันเกิด งานครบรอบแต่งงาน ส่วนมากคนจะไปจัดปาร์ตี้นั่นนะคะ ก็ไปกินกันข้างใน ไปดื่มกันข้างใน เพราะว่ามี ร้านอาหารเล็กๆอยู่ในนั้น เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกไปดื่ม ออกไปฉลอง สวนเสเฮฮากันข้างนอกค่ะ ถึงแล้วนะคะ โบสถ์เก่าแก่ประจำหมู่บ้าน ปกติทุกคนในหมู่บ้านจะมารวมกันที่โบสถ์นี้ทุกวันอาทิตย์นะคะ แต่ว่าด้วยช่วงโควิดเนี่ยก็ปิดไปแล้วค่ะ ไม่มีใครเข้ามาค่ะ เงียบสงบค่ะตอนนี้ ชมดอกไม้สวยๆตามฤดูกาลก่อนนะคะ Do you know what this is? Is this a church or something?
Yes, it is.
Is it? ถึงเวลาเฉลยแล้วค่ะ โบสถ์เก่าแก่ในหมู่บ้าน Cockington มีอายุประมาณ 950 ปีค่ะ และดอกไม้ที่เรากำลังชมขณะนี้ก็คือดอกแมกโนเลียค่ะ ดอกไม้สีชมพู ผสมสีม่วงอ่อนๆ สวยมากนะคะ ใบไม่ค่อยมีค่ะ มีแต่ดอกเต็มต้นใหญ่ๆเลย ชอบมากๆเลยค่ะ นี่คือด้านหน้าของ The Manor House ที่แม่ซิมเพิ่งเล่าไปเมื่อครู่นี้นะคะ ข้างหน้ามีที่กว้างขวางค่ะ บ้านหลังนี้สวยจัง แม่ซิมชอบค่ะ ชอบพื้นที่เรียบๆ เป็นที่ราบ น่าจะมีจักรยานเอาไปขับออกไปเที่ยวเล่นทุกวัน ตากลมตากอากาศตาก แอร์เย็นๆดีค่ะ บ้านของมิซิมเนี่ยต้องขับรถขึ้นไปเนินสูงนิดนึงค่ะ ไม่เรียบแบบนี้ค่ะ เงียบสงบทุกบ้านเลยค่ะ เป็นเพราะโควิด ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่เลยค่ะ มีแต่ชาวบ้านและคนที่อาศัยอยู่ใกล้ๆแถบนี้ เช่นตัวแม่ซิมเองนี่แหละค่ะ เรากำลังเดินทางออกจากสวนแล้วนะคะ ทางซ้ายมือของเราเขาเป็นกระท่อมน้อย คอยนักท่องเที่ยวให้มาพักค่ะ เขาเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวเช่าค่ะ ส่วนบ้านสีสันสดใส ถัดไปเป็นร้านครีมชาค่ะ ชื่อว่าร้าน Weaver Cottage Tea Shop นะคะ ขายกาแฟ ขายอาหารต่างๆ แม่ซิมและครอบครัวมาบ่อยค่ะร้านนี้ เพราะว่าเขาชอบทำขนม ชอบทำเค้ก ชอบทำขนมปังของเขาเอง เขาจะอบเองค่ะ เขาไม่ได้ซื้อมาจากข้างนอกนะคะ ร้านนี้แหละค่ะ ที่เป็นที่นิยมที่สุดในหมู่บ้าน Cockington ค่ะ นี่ไงคะ ครีมชาค่ะ ต่อมากระท่อมครีมชาโรสคอตเทจนะคะ ที่แห่งนี้จะโด่งดังมากในหมู่บ้านค่ะ เพราะว่าเขามีพื้นที่กว้างขวาง มีร้านอาหารใหญ่โตกว่าทุกๆที่ค่ะ ที่หมู่บ้าน Cockington เนี่ยนะคะ วิวเขาก็ดี สถานที่เขาก็มีให้เด็กๆวิ่งเล่นตามสบายเลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจุดเด่นจุดขายของร้านนี้ก็คือมีคน สูงอายุคนหนึ่งเล่นเปียโนสดๆให้ฟังทุกวันค่ะ แกจะชอบเล่นเพลง classical ด้วยนะคะ เพราะมากๆค่ะ นี่คือจุดเด่นของที่นี่ค่ะ และเวลาแกเล่นเสร็จแล้วนะคะ ทุกๆคนก็ปรบมือให้แกเสียงดังๆเลยค่ะ บางคนก็ทนไม่ได้ บางทีแกก็เล่นเพลง Rock and Roll ด้วยนะคะ คนก็ลุกขึ้นไปเต้นรำให้แกเลยค่ะ สนุกมากค่ะ 2 ปีผ่านไปแล้วนะคะ แม่ซิมและครอบครัว มาเที่ยวที่นี่ค่ะ มากิน ครีมชากัน เขาตกแต่งด้วยสีสันสวยงามนะคะ มีดอกกุหลาบสีสันมากมายค่ะ เต็มเลย แต่ตอนนี้เงียบเหงาค่ะ เพราะว่าโควิด เขาไม่ได้ปลูก เขาไม่ได้ทำอะไรเลย เขาก็ปิดมาปีกว่าแล้วนะคะ รู้สึกว่าบ้านเขาตอนนี้ก็กำลังซ่อมแซมอยู่ค่ะ ที่จอดรถอยู่ทางไหนกันนะ ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะ แม่ซิมหวังว่าทุกคนชมแล้วมีความสุขนะคะ มีความสุขกันทุกๆคน ก็แม่ซิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ซิมด้วยนะคะ แม่ซิมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ ให้เพื่อนๆชมค่ะ วันนี้ก็ กำลังจะขับรถกลับบ้าน ชมวิวทิวทัศน์ตอนขับรถกลับบ้านด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ